ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
วิดีทัศน์ถ่ายทอดความดีภายใต้หลักคุณธรรม 5 ประการ นางอุไร กางกร ผู้อำนวยการโรงเรียนยางนาดีราชดำรง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 เป็นจิตอาสา 904 รหัส 22ข035 หลักสูตรพื้นฐานภาค 2 รุ่นที่ 2/65 ได้รับการคัดเลือกเป็นคนดีศรีจังหวัดประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ประเภทประชาชน การปฏิบัติตนตามหลักคุณธรรม 5 ประการ พอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสา กตัญญู ข้าพเจ้าเป็นบุคคลที่ได้รับการยอมรับยกย่องในสังคมผู้ร่วมงานอย่างเปิดเผยทั้งต่อหน้าและลับหลัง รักษาวินัยปฏิบัติตนในขอบเขตกฎระเบียบของสถานศึกษาสถาบันองค์กรและประเทศ มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นผู้ที่มีความสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนตามสถานภาพ เป็นผู้ที่มีความสะอาดคือผู้ที่ฝึกจิตให้สะอาดไม่ขุ่นมัวทั้งร่างกายและจิตใจ รักสามัคคีเป็นผู้ที่เปิดใจกว้างรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น มีความเมตตากรุณา กตัญญูรู้คุณต่อผู้มีพระคุณ และนำหลักดังกล่าวไปใช้ในการดำรงชีวิตประจำวัน ปฏิบัติตนอยู่ในศีลห้า มีความประหยัดด้วยการปลูกพืชผักสวนครัวทุกชนิดไว้ที่บ้านใช้ชีวิตแบบพอเพียง ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่สถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ข้าพเจ้าได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานจิตอาสา 3 ข้อหลักๆที่สำคัญ ได้แก่ ข้อที่ 1 เมื่อมาทำงานจิตอาสาได้เรียนรู้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น พร้อมวิธีแก้ไขปัญหาให้สำเร็จ ข้อที่ 2 ได้รู้จักคำว่าเสียสละแบ่งปัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นผู้ให้ มากกว่าเป็นผู้รับ ข้อที่ 3 ประสบการณ์ที่มีความสุขในชีวิต เคยเจอในสิ่งที่ไม่เคยเจอ ได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ ข้าพเจ้ามีความสามารถในการปฏิบัติงานร่วมกับผู้อื่น ดังนี้ 1. มีความเต็มใจร่วมงานกับผู้อื่น 2. มีการปฏิบัติตนเป็นผู้นำหรือผู้ตามได้เหมาะสมกับบทบาท 3. มีการสนับสนุนให้กำลังใจยกย่องให้เกียรติผู้อื่นในโอกาสที่เหมาะสม มีการสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วม มีการได้รับการสนับสนุนงบประมาณสถานที่จากชุมชนและหน่วยงานภาครัฐอยู่เสมอ
สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ